อุ้ยไม่ได้แล้วเนี่ยปวดขามากเลยอะ <laughs> วิ่งเยอะเอาไม่ใช่ <laughs> พี่ก็นึกว่าไอเป็นอะไร I love you
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แมมนักเขียน Chill Chill Japan ค่ะ
อันนักเขียน Chill Chill Japan ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มากันที่ Bic Camera สาขาชินจูกุค่ะ
ทางออกนะคะ เชื่อมกับสถานีใต้ดินที่ เอ ห้า นะคะ เชื่อมต่อเข้ามาที่นี่ได้เลย
เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าไอเทมในร้านขายยา Bic Camera มีอะไรกันบ้าง
ที่ญี่ปุ่นมียาอะไรแนะนำสำหรับเวลาที่เราแบบรู้สึกปวดหัวอย่างเงี้ยเวลาเรามาเที่ยวแล้วเกิดไม่สบายปวดหัวขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรา
อันได้ได้ข่าวมาว่าที่ญี่ปุ่นไม่สามารถซื้อยาเองได้ใช่ไหมจริงๆแล้ว
ถ้าเป็นยาทั่วไปก็ซื้อเองได้แต่ว่ายาเฉพาะทางก็คือต้องปรึกษา
ค่ะ อืมอืม เภสัชกร
ใช่เภสัชกรค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือถ้าเป็นร้านขายยาก็จะมีเภสัชกรประจำให้นะคะ
อืม
ให้ปรึกษาทุกครั้งแต่ถ้าอย่างยาที่เห็นตรงหน้านี้นะคะก็คือซื้อได้เองเลยค่ะนักท่องเที่ยวทั่วไปก็คือซื้อได้
อืมอืม อืม
ค่ะ ก็เวลาถ้าเกิดมีไข้หรือว่าปวดหัวทั่วไปนะคะ เราก็จะสามารถซื้อยาได้เองที่ร้านขายยาทั่วไปนะคะ
อืม มียาอะไรที่คนไทยเขาแบบว่าคิดซื้อกลับไปที่ไทยบ้างไหมคะที่พี่แหม่มคิดว่าแนะนำ
ที่จะแนะนำแล้วก็หาซื้อง่ายทั่วไปนะคะ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะคะ กล่องแดงทองนะคะ แล้วก็จะมีอีกสองตัวคือตัวนี้ค่ะ
อืม
มี Eve แล้วก็ Bufferin ด้วยนะคะ
อันนี้ถ้าเพื่อนๆมานะคะ บอกไปได้เลยว่าเราเป็นคาเซมันจะแปลว่าเป็นหวัดนะคะ ที่กล่องก็จะมีเขียนอยู่ด้วย โดยกล่องนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เยน ราคาจะอยู่ประมาณ สองร้อย บาทไทยนะคะ ถ้าเป็นกล่องนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมี หนึ่งร้อยสามสิบ เม็ด เพื่อนๆกินครั้งละ สาม เม็ด แล้วก็วันละ สาม ครั้งนะคะ ทานได้นานมากๆ
ส่วนอันนี้ก็จะแบบอัตมะอิไตนะคะ หรือว่ารู้สึกแบบร่างกายเรารู้สึกเหนื่อย หรือว่ารู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวก็จะใช้สองตัวนี้ได้ค่ะ หนึ่งวันทานได้สามครั้งนะคะ ครั้งละสองเม็ดค่ะ
อันนี้ก็ทานครั้งละ สอง เม็ด สาม ครั้งต่อวันนะคะ ราคา
บัฟเฟอรินนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเยนค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะอยู่ที่
ตัวอีฟ
หนึ่งพันสองร้อย เยนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่ทานน้ำน้อย เริ่มรู้สึกว่าเราเจ็บแล้วร้อนในนะคะอันนี้
ค่ะเที่ยวเยอะนอนน้อย
ใช่ ยาที่แบบเป็นที่นิยมในญี่ปุ่นมาก ที่ไทยอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะ ก็คือตัวนี้
ใช่ อันนี้เป็นแบบแผ่นแปะ
ค่ะ
ก็คือจะสะดวกมากค่ะ เราร้อนในตรงไหนก็คือสามารถ
แปะตรงนั้นได้เลย
เลือกตำแหน่งแปะเป็นจุดแผ่นแปะได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นแบบเจลด้วยนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่แมม
ร้อยกว่าเยนค่ะ
เก้าร้อยสามสิบห้า เยน ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองร้อยกว่าบาทอืม
สองร้อยกว่าบาท
กล่องนี้นะคะ จะมีแผ่นมาให้เราทั้งหมด สิบ แผ่น หนึ่งวันแปะประมาณ หนึ่ง ครั้ง ก็คือ หนึ่ง แผ่นก็ใช้ประมาณ สิบ ครั้งเลยค่ะ อันนี้คุ้มมากๆ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เยน หรือประมาณ สามร้อย บาท
ค่ะแล้วนี่ก็คือยายอดฮิตนะคะ ที่ใครๆก็อยากซื้อกลับไปที่เมืองไทยนะคะ ยาบิวแลกค่ะ
อืม
เวลาท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็รู้สึกถ่ายไม่ค่อยคล่องถ่ายไม่ออกนะคะ
อืม
ก็คือจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ
กล่องนึงเขามีประมาณกี่เม็ดครับพี่แม่
กล่องนี้ขนาด สี่ร้อย เม็ดค่ะ ขนาดนี้ที่เห็นก็คือ สี่ร้อย เม็ดนะคะ หนึ่งวันก็คือทานได้
อืม
สาม เม็ดค่ะ ก็พยายามอย่าทานทีเดียวเยอะๆนะคะ
อืม
ก็คือเว้นระยะหน่อยถ้ายังถ่ายไม่ออกก็ค่อยทานเพิ่มนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทไทยค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะสำหรับคนที่กินมากไปแล้วก็รู้สึกท้องอืดท้องแน่นนะคะเพราะมาญี่ปุ่นมันหยุดไม่ได้เลยใช่ไหมคะต้องพกกล่องนี้ไปด้วยนะคะมีทั้งหมด สี่สิบห้า เม็ดเอ่อราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไทยค่ะหนึ่งครั้งนะคะกิน สาม เม็ดแล้วก็วันละ สาม ครั้งค่ะพี่แมมคะแล้วถ้าสำหรับมาเที่ยวแล้วเกิดอาการปวดท้องหรือเราเป็นแบบปวดท้องประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า ก็จะมียาตัวนี้แนะนำนะคะ ตัวนี้ก็คือกินแก้ปวดท้องประจำเดือนได้
อืม
แล้วก็เวลาเหนื่อยเพลียด้วยค่ะปวดหัวก็กินครอบคลุมได้นะคะ
อืม อืม
ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบเนื้อเจลนะคะ เพราะฉะนั้นตัวยาจะดูดซึมไวค่ะ
อืม
ก็มีตัวนี้ที่แนะนำค่ะ หนึ่งวันนะคะก็คือทานได้สองครั้งค่ะ หนึ่งครั้งก็คือหนึ่งแคปซูล
อืมอันนี้มันมีข้อดียังไงคะต่างกับยาตัวอื่นยังไงเอ่ย
มันเป็นเนื้อเจลค่ะ เพราะฉะนั้นตัวยาก็คือจะดูดซึมไวค่ะก็ช่วยให้บรรเทาอาการเจ็บปวดได้ไวขึ้น
อืม อืมพี่แมมคะแล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันแบบมีความคันหนังผิวแล้วก็แบบเป็นเหมือนลมพิษ
แพ้ใช่ไหม
เออยาที่มันแก้แพ้อะไรพวกนี้มีแนะนำไหมเอ่ย
นี่ต้องตัวนี้เลย อันนี้นะคะก็คือสามารถทานแก้แพ้ทั้งลมพิษนะคะ แล้วก็อาการแพ้คันทั่วไปได้ด้วยค่ะ
อืม
เจ้ายาจินหมานี่นะคะก็คือหนึ่งวันนะคะก็คือจะทานได้แค่สองครั้งค่ะ แล้วก็หนึ่งครั้งก็คือทานหนึ่งเม็ดเท่านั้นค่ะ
อืมขอบคุณมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวอันซื้อกล่องนี้ไปเลยดีกว่า
ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นยาโอโรนาอินนะคะ ยอดฮิตค่ะ เป็นยาที่แก้คัน แก้อาการจากการถูกแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นไซส์ขนาด สามสิบ กรัมค่ะ เป็นแบบกระปุกนะคะ
ค่ะส่วนของด้านนี้นะคะมันจะเป็นแบบหลอดสำหรับพกพานะคะอยู่ที่ สิบเอ็ด กรัมค่ะแก้แมลงสัตว์กัดต่อยเหมือนกันค่ะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยค่ะ
เหมือนจะไม่ถึงร้อยบาทเลยนะคะ
โอ้ไม่ถึงด้วย
<laughs>
อืม อันไม่สบายใช่ไหม
ติดที่มาค่ะ
โอ้โห พี่ก็นึกว่าไอเป็นอะไร I love you I love you
I love you.
อันนี้อะไรอะคะอันนี้อันนี้ใช่ไหมคะที่เราคุยกันเมื่อ
พูดเล่นพูดเล่น ใช่เลย นี่ยาแก้ไอค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่สองสี มีสามสี แน่นอนที่อันถือก็คือของที่อังถือนะคะ นี่เป็นรสพีช ส่วนอันนี้เป็นรส
มะม่วง
มะม่วง อันนี้เป็นรส
<laughs> มิ้นท์ <laughs> สองอันนะคะจะเป็นแบบผงทานง่ายคือฉีกซองเทแล้วก็กลืนได้เลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบไหนนะคะพี่แมม
มิ้นท์ค่ะ ดู เป็นแบบเม็ดค่ะ ก็คือ
<laughs> ไม่อมเราจะทำยังไง <laughs> อมนะคะอันนี้ค่อยๆอมให้มันละลายลงไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครรอไม่ไหวก็เคี้ยวค่ะ
จริงๆอันแนะนำเป็นสีชมพูมากๆเลยนะคะมันจะทำให้เราชุ่มชื่นคอใช่ไหมคะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องระคายเคืองคอค่ะก็คือแนะนำสามตัวนี้
จะต้องไม่ต้องอืม ค่ะ
ราคา
เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดเยนประมาณสองร้อยบาท
อืม
อย่าลืมนะคะ
แนะนำค่ะ อุ้ยไม่ได้แล้วเนี่ยปวดขามากเลยอะ <laughs> วิ่งเยอะเอาไม่ใช่
มาญี่ปุ่นก็ต้องเดินใช่ไหมคะ
ไหนดูซิ
วันละเท่าไหร่ สามหมื่นสี่หมื่นเก้า
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเมื่อยหรือรู้สึกไม่สบาย
อืม
ขา นี่แนะนำเลยค่ะ เวลาไปโรงแรมก็คือซื้อตัวชีทเนี่ยนะคะ
อืม
ที่จะช่วยให้เรารู้สึกสบายที่ขาแล้วก็เท้าของเรานะคะ นี่ก็จะมีตัวนี้ ตัวแผ่นชีทคิวโซคุจิกังนะคะ ตัวแพ็คนี้จะมี สิบแปด แผ่นด้วยกันค่ะแล้วก็สามารถเลือกแปะได้ทั้งขาแล้วก็เท้าด้วยนะคะนะ
อืม อันนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วนะคะ ที่ไทยก็คือฮิตมากเลย
แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้นะคะดีละชีตตัวนี้ก็คือจะมีอยู่ สามสิบ แผ่นค่ะขนาดจะใหญ่กว่าราคาก็เลยจะสูงกว่าค่ะ
อืม
แล้วก็มีหลายกลิ่นด้วยนะคะ ก็คือให้เลือกได้เลยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเพื่อนนอกจากเดินเยอะแล้วสำหรับคนที่ต้องยืนนานๆ หรือว่าเล่นกีฬามาค่ะ แล้วก็คนที่ใส่ส้นสูง ถ้าใส่ส้นสูงเราจะรู้มากว่ามันจะทำให้เราปวดส้นเท้ามาก แล้วก็ปวดฝ่าปวดฝ่าเท้าใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ก็คือเหมาะมากๆ
ค่ะ และอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเจ้าตัวซาลอนปัสนะคะ เป็นแผ่นแปะปวดค่ะ เป็นแผ่นแปะปวดค่ะ
เป็นแผ่นแปะปวดค่ะ
อืม
แปะแล้วแก้ปวด ไม่ใช่แปะปวด
อันนี้แปะที่ไหนได้บ้างคะพี่แหม่ม
แปะได้ทุกตำแหน่งเลยค่ะที่เราต้องการแก้ปวด
ตำแหน่ง
อย่างเช่นแปะตรงบ่านะคะ หรือช่วงแขน ช่วงขาได้หมดเลยค่ะ
ปวดใจล่ะ
โอ้โห ปวดใจต้องแปะเยอะหน่อย <laughs> สี่กล่องไม่พอ
ราคาเท่าไหร่เอ่ยอันนี้
ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นค่ะ ก็จะอยู่ที่แพ็คละ สองพันแปดร้อย กว่าเยนนะคะ ก็คือจะได้ตัวสองกล่องนี้นะคะ ในที่ราคา สองพันแปดร้อย ค่ะ แล้วก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่นิยมค่ะ ก็คือเจ้าโลอิฮิซูโบโกะนะคะ
อือหือ ซูโบโกะ
ใช่
อันนี้มันมีข้อดีต่างกันกับอันเมื่อกี้ยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็คือสังเกตกล่องไหมคะว่ามันจะเล็กลงค่ะ เพราะว่าแผ่นแปะก็คือจะเป็นขนาดวงกลมแล้วก็มีขนาดเล็กลงนะคะ เลือกแปะเฉพาะจุดได้ค่ะ ที่นิยมก็คือจะแตะตามตำแหน่งต้นคอนะคะ หรือช่วงบ่าค่ะ ก็คือตามตำแหน่งจุดที่เราปวด
มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด แผ่นเลยนะคะ ในราคาแค่ประมาณ สองร้อย บาท แนะนำสังเกตตรงนี้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีไซส์ใหญ่ แล้วก็เป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กเนี่ยเขาจะให้ปริมาณมาเยอะมากกว่า เพื่อนๆต้องไม่เชื่อแน่ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ หน้าร้อนเนี่ยยุงเยอะมากๆ และไอเทมที่แนะนำก็จะเป็นตัวแผ่นปิดกันยุง ที่ญี่ปุ่นคือเขาจะมีดีไซน์น่ารักแบบนี้เลย เป็นมิกกี้เมาส์ อันนี้คือแปะหนึ่งอันเนี่ย เราสามารถแบบกันยุงได้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะ อันนี้แนะนำมากๆค่ะ มีทั้งหมด หก ลาย ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่าบาทเอง อันนี้ถ้าเป็นของฝากก็แนะนำด้วย ค่ะแล้วก็อีกไอเทมหนึ่งนะคะ ก็ที่ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นเลยจะเป็นสเปรย์ตัวนี้ สเปรย์กันยุง ซึ่งเราฉีดกับตัวได้แล้วเนี่ย เราจะไม่มีความรู้สึกถึงความหนึบหนับหรือว่าเหนียวเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆใช้ได้ค่ะตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงเอ่อราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไทยเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้ได้นานมากเพราะว่าไซส์มันใหญ่จริงๆ ซื้อซื้อนะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็คิดว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถซื้อยาได้ด้วยตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆกังวลนะคะว่าพูดภาษาญี่ปุ่นจะเป็นการยากก็สามารถแคปหน้าจอนะคะ
อืม
ในข้อมูลที่เรานำเสนอไปได้ค่ะ
ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีม Chill Chill Japan ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ